การบำเพ็ญทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกับเราทำมาหาเลี้ยงชีพ ทำการค้าขาย หรือกิจการต่างๆของเรา แต่กิจการต่างๆนั้นมันมันก็ไม่แน่นะ หากทำให้ผู้ทำได้มีความเพลินเช่นการค้าขาย และยิ่งมีรายได้ มากเพียงไรก็ยิ่งทำให้ผู้ค้าขายนั้นมี แก่จิตใจมีแก่จิตแก่ใจ เพลิดเพลินดูดดื่ม มีความอุตสาห์พยายาม ที่ต้องทำมีจิตใจฝักใฝ่อะไร อิทธิบาททั้งสี่ก็ไปรวมอยู่ที่นั่นเหมือนกัน คือพอใจในงานของตนเอง เพราะเห็นผลรายได้ปรากฏขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันแต่ผลปรากฏภายในจิตใจเท่านั้นไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นด้านวัตถุเช่นเดียวกับการ งานทั้งหลายมีการค้าขายเป็นต้น อันหนึ่งเป็นงาน จิตใจ เป็นงานทางด้านจิตใจเป็นผลที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจรู้เห็นอยู่ทางด้านจิตใจ อันหนึ่ง เป็นด้านวัตถุ ขวนขวายทางด้านวัตถุ ปรากฏรู้เห็นได้มาเสียไปทางด้านวัตถุ แต่ยังไงก็ตาม เมื่อ มีผลรายได้ปรากฏขึ้นจากงานนั้นๆแล้วผู้ทำก็เป็นเหตุให้ มีความดูดดื่มหรือพออกพอใจขยันหมั่นเพียรต่อกิจการนั้นและมีความ คิดอ่านไตร่ตรอง ไปด้วยความพอใจ งานทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกัน ผู้ทำการค้าขายที่แรกก็ย่อมไม่ค่อยทราบ เอามีขาดทุนบ้างเป็นธรรมดาบางทีก็เสีย ค่าเสียทีให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง ที่มีความผิดพลาดไปมากน้อยเพียงไรนั้นมันก็กลับมาเป็นครู เครื่องพร่ำสอนตนเองให้มีความฉลาด และอุดช่องโหว่เข้าไปโดยลำดับต่อไปก็มีความรอบคอบ และทันกับเหตุการณ์ ทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันการปฏิบัติทีแรกผลไม่ค่อยปรากฏ เพราะเรากำปั้นตีดินเนี่ยใส่เข้าไปปึ้งปั้งปึ้งปั้งสติไม่ทราบเป็นยังไงปัญญาไม่ทราบเป็นยังไงเห็นท่านเดินจงกรมก็เดินกับท่านนั่งภาวนาก็นั่งกับท่าน เห็นท่านทำก็ทำแต่อาการของจิตที่ท่าน ทำงาน นั้นแสดงในงานนั้นเราไม่มองเห็นเห็นแต่กิริยาภายนอกคือเดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นต้น เราจึงไม่ทราบวิธีการ อันนี้ก็เรียกว่ามีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา ผลไม่ค่อยปรากฏทำหมดผิดจากหลัก นั้นแล้วผลก็ไม่ค่อยจะปรากฏแล้วก็ทำให้เจ้าของขี้เกียจเพราะไม่ปรากฏผลรายได้ขึ้นมา เมื่อได้รับการอบรมจากครูจากอาจารย์โดยสม่ำเสมอ สิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือสิ่งที่เราผิดพลาดไปก็ทำให้เราลึกได้ว่าเราทำอย่างนั้นผิดไป ท่านสอนอย่างนี้เป็นความแน่ใจเป็นความมั่นใจเราก็พยายามนำวิธีที่ท่านสอน โดยทางที่ถูกนั้นเอาไปยึดปฏิบัติดำเนินตามผลก็ไม่ปรากฏขึ้นมานั่น นี่เรียกว่างานทางใจ การเดินจงกรมนั้นเป็นอิริยาบถอันหนึ่งของส่วนร่างกาย การนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันแต่งานของจิตจริงๆนั้นคือกิริยาของจิตที่คิดอ่านไตร่ตรองหรือกำหนดหน้าที่การงานของตนให้อยู่ในช่อง ทางไม่ผิดจาก ไปนอกลู่นอกทางนี่ชื่อว่างานของจิต เช่นขั้นเริ่มแรกเรากำหนดพุทโธก็ตามอานาปานสติก็ตาม มีสติระลึกรู้อยู่กับงานของตนนั้นเท่านั้นนี่เรียกว่าเราทำงานในวงเฉพาะยังไม่กว้างขวางพอยังไม่ทราบไม่สามารถสติปัญญายังไม่พอ ก็ต้องทำตามจุด เฉพาะนี้ก่อน เมื่อตั้งหน้าตั้งตาทำโดยเฉพาะไม่คาดหน้าคาดหลังอดีตอนาคตให้มีปัจจุบันเป็น จุดที่ทำงานใจก็ย่อมได้รับความสงบ เมื่อใจรับความสงบผลก็ปรากฏขึ้นมาว่าเป็นความสุขความสุขที่เกิดขึ้นจากใจสงบเป็นอย่างนี้นาน เริ่มทราบแล้ว ผลของงานเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้ว ผู้นั่นก็ได้พยายาม แล้วเป็นเชื้อแห่งความเชื่อความเลื่อมใสขึ้นมา แล้วเป็น สายทางอันหนึ่งที่จะ ให้ มีการติดตาม ผลงานของตนที่ผ่านมาแล้ว นั้นให้เป็นผลงานขึ้นในปัจจุบันอีกในวาระ ต่อมาต่อมาเป็นลำดับหรือในวาระต่อไปเป็นลำดับ นี่เรียกว่างานของจิต และผลงานของจิต ในขั้นนี้ แล้วการทำอยู่โดยสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจสำคัญที่ความตั้งใจ สำคัญที่สติ ไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทำมาหลายปีหลายเดือน เราเคยเป็นครูเป็นอาจารย์คน เราเคยเรียนมาก ศึกษามากเราเคยได้ยินได้ฟังมามากไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับปัจจุบันธรรมในขณะที่ทำอย่างเดียว และไม่ขึ้นอยู่กับคำว่าเราโง่เราฉลาดเหล่านี้ไม่ขึ้นทั้งหมด แต่มาขึ้นอยู่กับวงเฉพาะคืองานที่ตนทำเวลา ในขณะนั้น สติได้อยู่กับงานนั้นหรือไม่มีความสืบต่อกันประการใดบ้างหรือขาดวรรคขาดตอนไปอย่างไรบ้าง นี่เราสังเกตตรงนี้เรียกว่าเป็นผู้ประกอบงานโดยความสืบต่อ ความพินิจพิจารณาคือความมีปัญญารอบอยู่ ตามฐานะแห่งปัญญาของเรา หรือมีสติพูดง่ายๆเอาขั้นสติซะก่อน ว่ามีสติ ระลึก รู้อยู่ ในวงงานของเราเท่านั้น เมื่อการทำอย่างนี้นั้นผล เรียกว่า ไม่ค่อยจะผิดพลาดไป ถ้าผิดจากที่ว่านี้ไปแล้วไม่ค่อยได้ผล อย่างที่ ไปพิงกับสิ่งนั้นไปอิงกับสิ่งนี้อยู่เห็นว่าการศึกษามาก รู้มาก หรือที่อ่านไตร่ตรองอะไรทำนองนั้น อันนี้ให้ให้ยกเว้นทั้งหมดในขั้นเริ่มแรก จะนำเข้ามาสนใจไม่ได้จะทำงานในวงปัจจุบันนี้ให้เสียไป เมื่อได้ทำ จนปรากฏผลขึ้นมาครั้งนี้ครั้งนั้นหลายครั้งหลายหน แล้ว ความคล่องแคล่วของจิตก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมา คำว่าความคล่องแคล่วหรือความชำนาญของจิตนี้นั้น ไม่ได้เป็นความคาดหมายของผู้ทำความคาดหมายเอามาใช้ในวงปฏิบัตินี้ไม่ได้เลยพูดง่ายๆเอาอย่างนี้ เพื่อเป็นที่เข้าใจสำหรับท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ต้องเป็นเรื่องธรรมชาติชำนาญก็ปรากฏความคล่องแคล่วในตัวเอง ไม่ใช่ชำนาญด้วยความคาดความหมาย สติ เร็วยังไงบ้างช้าอย่างไรบ้าง ปัญญารวดเร็วหรือช้าอย่างไรบ้างมีความละเอียดละอออย่างไรบ้าง ขณะที่กำหนดจิตอารมณ์กับจิตมีส่วนหยาบส่วนละเอียด อย่างไรบ้างในวันนี้ในขณะนี้สติรู้อยู่เสมอนี่ให้นี่เรียกว่าไม่คาดไม่เดา รู้โดยหลักธรรมชาติถ้าสติจะทันกันก็ให้ทันในหลักธรรมชาตินี้ เมื่อความชำนาญของของสติมีแล้วสติจะทันในในหลักธรรมชาติของตัวเองตัวเองของตัวเองตัวเองเรื่อยไปเรื่อยไป นี่ชื่อว่าถูกต้องตามหลักการปฏิบัติในวงปฏิบัติที่ขั้นปฏิบัติการ จิตเมื่อได้ดำเนินไปตาม กรอบแห่งธรรมที่ถูกต้องหรือในวงแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้อง ย่อมจะปรากฏผลขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เคยมีความฟุ้งซ่านวุ่นวายขนาดไหนพยศขนาดไหนก็เถอะ ความพยศนั้นเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบกัน และการดัดพยศ นั่นก็คือธรรมนี่เวลานี้เราเราบำเพ็ญธรรมเพื่อการดัดกิเลสดัดความพยศเหล่านั้นนั่น เมื่อกำลังพอกันแล้วความพยศนั้นมันก็ลดตัวของมันลงไปเอง สติปัญญาก็ค่อยทันกันไปโดยลำดับ นี่เรียกว่างาน งานของจิต ผลแห่งงานได้แก่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความคล่องแคล่วภายในจิตใจ คล่องแคล่วด้วยสติคล่องแคล่วด้วยปัญญาคล่องแคล่วด้วยทำความภาคเพียรไม่อืดอาดเหนื่อยหน่าย เพราะผลเป็นเครื่อง ดึงดูดจิตใจให้มีความ ขยันหมั่นเพียร นี่เป็นผลตอนหนึ่ง ระยะต่อไปก็เริ่มแรกขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับเด็ก ค่อยโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะการบำรุงรักษาโดยถูกต้อง จิตใจเมื่อได้รับการบำรุงรักษาโดยถูกต้องอยู่โดยสม่ำเสมอก็จะ แสดงความ คล่องแคล่วแกล้วกล้าหรือมีความชำนิชำนาญผลที่ปรากฏก็คือความสงบร่มเย็น ปัญญาที่จะสอดส่องมองทะลุไปในแง่ต่างๆซึ่งเคยไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสอดส่องไม่เคยเข้าใจก็จะค่อยเข้าใจไปโดยโดยลำดับดับ สิ่งที่มีอยู่ ที่ผ่านสายหูสายตาอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มี ไม่ไปสะดุดสติปัญญาให้รับทราบให้ค้นคว้าให้พินิจพิจารณาให้เข้าใจก็จะรับทราบก็จะเข้าใจ ทั้งข้างนอกทั้งข้างในจะวิ่งเข้ามาเพราะอำนาจของสติปัญญาเป็นเครื่องจะทำให้รับทราบจะเป็นเครื่องให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายนี่ท่านเรียกว่ารู้ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปทั้งภายนอกภายในเต็มโลกเต็มสงสาร นี่ก็เรียกว่าการทำงาน เรียกว่าผลของงานเป็นลำดับลำดับ จะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตามงานนี้ไม่ลดละ ผู้ปฏิบัติงาน เรียกว่าอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน ขนขวายอยู่ภายในตัวใจของตัวเองจะอดจะอิ่มลำบากลำบน อยู่ที่ ร่มไม้ภูเขา ในตามถ้ำตามซอกเขาที่ไหนก็ตามงานอันนี้เป็นเป็นงานที่ทำอยู่ในสถานที่นั้นๆไม่ลดละความภาคเพียร ผลที่จะพึงได้รับก็ต้องเป็นไปโดยลำดับลำดับเดี๋ยวอริยผล ค่อยปรากฏขึ้นมา เมื่อสติปัญญามีความสามารถแก้วกล้า เราจะออกค้น ตามล่ากิเลสที่นี่ กิเลสไปเที่ยว ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอะไรไปเที่ยวกวาดเที่ยว ต้อนอะไรมาผูกมามัดตัวเองมาให้ตนเองเป็นผู้แบกผู้หาม เป็นภาระให้กดถ่วงมากมายได้จากอุปทานเป็นผู้ไปเที่ยวยึดถือมา กิเลสก็ตามล่าที่นี่ตามล่าคือตามค้นคว้าให้ทราบเหตุทราบผลว่า สิ่งนั้นคืออะไรแล้วไปหลงรักหลงชัง หลงติดกับสิ่งนั้นเพราะเหตุใดอันนั้นคืออะไรค้นดูให้เห็นสภาพนั้นโดยชัดเจนด้วยปัญญา แล้วก็มาทราบความ จริงของตนอีกว่าเป็นผู้หลงสิ่งนั้น เพราะตนเป็นผู้พิจารณาให้รู้แล้วก็มาทราบโทษแห่งความเป็นของตนโดยลำดับลำดับนี่ การพิจารณาในแง่อื่นก็ตามที่จะมาผัดสัมผัสทางหู เขาตำหนิเราหรือเขาตำหนิใครก็ตาม เขาชมเราหรือชมใครก็ตามความติความชมนั้นเป็นธรรมเป็นโลกธรรมหรือเป็นธรรมหนึ่งอันหนึ่งที่จะเป็นเครื่องสะดุดใจให้เราพินิจพิจารณา รู้ ตามความจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามธรรมชาติแห่งความตำหนิติชม ของ สิ่งนั้นๆหรือของคนนั้นๆนี่เราได้สติปัญญาโดยลำดับลำดับนี่เรียกว่าเราเรียนให้รู้ความจริง ทางตาเห็นอะไรพบอะไรเข้าพิจารณา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่สัมผัสเรื่องอะไร ใจปรุงแต่งเรื่องอะไรเรื่องดีเรื่องชั่ว เรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอดีตเรื่องอนาคต ตลอดถึงปัจจุบันที่ ปรุงแต่งขึ้นมานี้ปรุงแต่งเรื่องอะไรเป็นเรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคตเรื่องดีหรือเรื่องชั่ว มันจะ ค้นคว้ากันโดยลำดับลำดานี่ชื่อว่างาน งานของจิต ผลที่จะพึงได้รับก็คือความเข้าใจแล้วปล่อยวาง สิ่งที่เคยหนักหน่วงถ่วงจิตใจมาโดยลำดับเป็นเวลานาน แล้วค่อยปล่อยวางลงได้ด้วยอำนาจของสติปัญญา เพราะความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลัง แล้วทราบโดยลำดับลำดับเช่นนี้ นี่ก็เรียกว่าผลของงาน สติปัญญามีความสามารถหรือมีความแกล้วกล้าขนาดไหน งานก็ยิ่งกว้างขวางออกไปคือกว้างขวางหมายถึงว่าเที่ยวตามต้อนตามล่ากิเลส กิเลสคืออะไรก็คือความสำคัญออกไปจากความสำคัญหมายของใจนี่เอง นี่เองแต่ถ้าเราจะว่าความสำคัญนั้นสำคัญนั้นหมายนี่เป็นกิเลสอย่างเดียว มันก็ไม่ทั่วถึงไม่ละเอียดต้องไปเปิดเผยอันนั้นให้มันเห็นซะก่อนเช่นมีสิ่งปิดบังไว้ในภาชนะใดก็ตาม ย่อมจะเกิดความสงสัยแล้วเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้จึงต้องไปคลี่คลายนั้นดูให้ดี ให้ละเอียดถี่ถ้วนให้จิตได้เห็นว่าเปิดออกมาแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นไม่มีอะไรแน่ แล้วใครเป็นผู้สำคัญว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีและเกิดความสงสัยและไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นก็คือใจนะ เมื่อเปิดเผยให้ใจดูแล้วใจก็หายสงสัยแล้วถอนตัวกลับมาถอนตัวกลับมาเนี่ยที่ท่านให้พิจารณาสิ่งภายนอกเพื่ออย่างนี้เองพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายใน พิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในถ้าเราจะพยายามให้ทราบแต่เรื่องภายในโดยไม่พิจารณาภายนอก สิ่งที่มีความสงสัยอยู่ภายนอกก็คือจิตมันก็ลงไม่ได้มันถอนตัวของมันไม่ได้เมื่อได้เห็นชัดเจนแล้วมันก็ถอนของมันมาเอง นี่จึงต้องมีทั้งภายในภายนอกเป็นเครื่องประกอบกันไปโดยลำดับของการพิจารณา อันนี้เมื่อพิจารณาภายนอกจนตลอดทั่วถึง ทราบ อย่างประจักษ์แล้วไม่ต้องบอกไอ้เรื่องความปล่อยวางแล้วการที่จะไปสนใจกับสิ่งนั้นๆภายนอกมันก็ปล่อยของมันเองไม่สนใจ มีความ สัมผัสหรือดูดดื่มอยู่ในจุดใดก็จะพิจารณาเข้ามาพิจารณาเข้ามาที่นี่ก็กลายเป็นวงแคบเข้ามาแหละ ที่แรกมันกว้าง ปัญญาในขั้นหนึ่งเหมือนกระโทกโลกธาตุจะหวั่นไหว เพราะปัญญามันวิ่งซะเต็มที่ กว้างขวางมากมายลึกลึกก็ลึกสูงก็สูงกว้างก็กว้างไปที่ไหนมันพิจารณาไปหมดด้วยความรื่นเริงด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งนั้นๆเมื่อรู้เมื่อเห็นแล้วก็ปล่อยวางไปโดยลำดับลำดับแล้วถอนเข้ามาถอนเข้ามาแน่พูดง่ายๆตามล่ากิเลสของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งมันไปเที่ยวซุ่มซ่อนอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วถอนตัวเข้ามาถอนตัวเข้ามาเอาในวงธาตุวงขันธ์ก็พิจารณาเข้าไปอีกเช่นเดียวกัน เมื่อปัญญาได้สอดเข้าไปในตรงไหนได้แทรกเข้าไปในตรงไหนความจริงความรู้ความเข้าใจมันจะต้องเกิดขึ้นโดยลำดับลำดับ เข้าใจที่ตรงไหนก็ปล่อยวางกันไปเนี่ยถ้าเรียกว่าฆ่ากิเลสก็ถูก เรียกว่าล่ากิเลสก็ถูกเรียกว่า ขุดค้นสิ่งที่ลี้ลับอันทำให้ใจสงสัยขึ้นมาให้ใจได้รู้ได้เห็น แล้วหายสงสัยก็ถูกแล้วแต่เราจะพูดอย่างไรเหล่านี้เรียกว่าทำงานและเรียกว่าผลของงานด้วยกันทั้งนั้นในทางด้านปฏิบัติ ผลของธรรม งานของธรรม จนกระทั่งสติปัญญามีความคล่องตัว ดังที่เคยพูดแล้วหมุนตัวเป็นเกลียวทั้งวันทั้งคืนมีความรื่นเริงบันเทิงด้วยงานและผลของงานที่ได้ก็เหมือนกับเศรษฐีที่เพลินในรายได้นั่นเอง อยู่ที่ไหนก็เพลินคิดกันอยู่ตลอดเวลาวิ่งเต้นขวนขวายอยู่เรื่อยเนี่ยเศรษฐีมันยิ่งมีความขยัน คนจนเท่าไรยิ่งขี้เกียจ ผิดผิดกันนะเศรษฐีแทนที่จะนั่งจะนอน สบายสบายเพราะอะไรก็มีอยู่แล้วโดยสมบูรณ์ไม่เป็นอย่างนั้นก็ยิ่งวิ่งเต้นขวนขวายยิ่งขยันหมั่นเพียร คนที่จนแทนที่จะวิ่งเต้นขวนขวายเพื่อให้ ได้มากองชีพกับขี้เกียจหนัก ผู้ปฏิบัติก็เหมือนกัน นักธรรมะแต่ยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรแล้วก็ขี้เกียจ พอรู้พอเห็นพอเข้าอกเข้าใจเข้าไปบ้างก็เพิ่มความขยันหมั่นเพียรขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้เข้าอกเข้าใจลึกซึ้งเท่าไรยิ่งมีความขยันหมั่นเพียร เป็นกับตาก็ไม่ว่าขอให้รู้ให้เห็นขอให้ได้ให้ถึงนั้น มันหมุนของมันไปเอง เอาซะจนกระทั่งลงทะเลหลวงจะตูมหมดสมมตินั่นแหละเดี๋ยวลงทะเลหลวง นั้นมันก็หมดปัญหามันเอง เรื่องความภาคเพียรที่หมุนตัวเป็นเกลียว ธรรมจักรมันก็หยุดเอง จะหมุนไปไหนสิ่งที่จะหมุนจะฟาดจะฟันมันแหลกไปหมด มันก็ไม่มีอะไรที่จะหมุนจะฟาดจะฟันจะฆ่าหรือจะแก้เพราะมันแก้หมดแล้ว นี่เรียกว่าผลสมบูรณ์อริยผล โสดาปัตติผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผลก็ขึ้นไปโดยลำดับลำดับลำดับถึงผลสุดท้ายก็ นิพพานสมบัติเนี่ย อรหัตผลกับนิพพานสมบัติก็ไม่มีอะไรผิดแปลกกันนะ เมื่อถึงขั้นอรหัตผลโดยสมบูรณ์แล้วก็คือนิพพานสมบัติโดยตรง นี่ สมบัติของท่าน ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย มีผลไปโดยลำดับลำดับเนี่ยงานอันนี้เป็นงานทางด้านจิตใจเป็นงานรื้อถอนสิ่งที่รกรุงรังอยู่ภายในจิตใจให้ออก ให้จิตใจมีความสว่างกระจ่างแจ้งออกมาโดยลำดับลำดับ ฉายแสงมาตามคุณภาพของตนที่เป็นสิ่งที่มีคุณภาพมากโดยธรรมชาติของจิต แต่พอถูกปกคลุมหุ้มห่อไว้ในด้วยสิ่งที่หาคุณค่าหาราคามาได้ด้วยสิ่งสกปรกโสมม จึงต้องกำจัดปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ออกด้วยอำนาจแห่งธรรมธรรมแก้กิเลสเมื่อแก้กิเลสแล้วธรรมฝ่ายผลก็แสดงตัวขึ้นมาได้จากจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่ นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัตินี่เป็นผลแห่งงานทางด้านธรรมะที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้ดำเนินมามีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกท่านเป็นประธาน เป็นผู้ดำเนินมาก่อนจนกระทั่งถึงพวกเรา งานนี้ก็ดำเนินไปตามแบบที่เราที่ท่านเคยดำเนิน เราดำเนินตามท่านอย่างนั้นไม่ผิดเพราะ งานแก้กิเลสไม่มีอะไรผิดกันกิเลสเป็นประเภทเดียวกันกับอยู่ในหัวใจของเรา การแก้กิเลสจึงต้องเอาเครื่องมืออันเดียวกันคือมัชฌิมาปฏิปทาแล้วแต่ความถนัดของ ผู้นั้นจะมีจริตนิสัยหนักมาในเอามาขุดมาค้นเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนแต่รวมอยู่ในหลักมัชฌิมาอันเดียวกัน ผลที่พึงได้รับก็คือความหลุดพ้น ไปโดยลำดับลำดับจนกระทั่งถึงหลุดพ้นได้โดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือ นี่คือผลโดยสมบูรณ์ในทางด้านธรรมะเรียกว่าอริยผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำทางด้านจิตใจ จึงขอให้ท่าน ผู้ปฏิบัติทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณา ให้ปรากฏขึ้นภายในจิตของตนดังที่กล่าวมานี้จึงขอยุติเพียงเท่านี้